สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับ วันนี้ผมเจอแล้วนะครับโบชัวเรื่องรุ่นทรัพย์หมื่นล้านของหลวงพ่อวรานะครับ ที่สร้างเป็นองค์จตุคามรามเทพ แล้วก็ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ นี่คือมวลสารทั้งหมดที่มีนะครับผม เยอะมากนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่คือหน้าแรกของโบชัวนะครับเนี่ยนะฮะเขียนว่ารุ่นทรัพย์หมื่นล้านนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีหลวงพ่อนะฮะ กับหลวงหนุ่ยในตอนนั้นนะฮะ ช่วยกันเสกนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียด ต่างๆนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เยอะมากนะครับ อ่านไม่หมดนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นพญาครุฑที่ท่านก็มีความเชี่ยวชาญนะครับ เขาบอกว่านะครับ การอัญเชิญพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพ พระเทวราชโพธิสัตว์พังประการและอัญเชิญพญาครุฑมาประทับในการสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้ อาจจะมาแนะนำมวลสารสำคัญที่ได้รับจากหลายที่มาร่วมพิธีด้วยเช่น มหาเทพพันตาจากราชวงศ์ ภูฏานนะครับ ไม้หลักเมืองนครศรีธรรมราชสะเก็ดดาวเหนือจากเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมนะกะลาตาเดียจากหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองนครปฐม เล็บพุทธ108จากฤาษีนะครับณลุ่มแม่น้ำคงคาประเทศอินเดีย พญางาช้าง ปล้องไม้ไผ่มหาโชคนะครับ นะฮะ ซึ่งช้าง 1,000 เชือกจะมี 1 เชือกเท่านั้นนะผงอิทธิเจ 76 จังหวัดนะฮะจากพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศและมวลสาร สำคัญอีกหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ พอดีวันนี้ผมเจอที่สำคัญกว่าก็คือเจอกล่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบ น่าจะเป็นกล่องผ้าไหมพิเศษกรรมการแล้วก็มี ผง5สีอยู่ในนี้นะครับเนี่ยนะ นี่ ที่กล่องก็เขียนวันที่ต่างๆไว้นะครับแล้วก็มีลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ หนึ่งในกล่องเนี่ยเดี๋ยวเราไปซูม ลงลึกไปในรายละเอียดของเนื้อผงก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ซูมไปนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมี มวลสาร เป็นว่านขาวนะครับ ว่านออกน้ำตาลแดงนะครับ ดำนะฮะแล้วก็เหลืองนะฮะแล้วก็ฟ้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พ่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นพญาครุฑที่ เนี่ยนะหลวงพ่อท่านเชี่ยวชาญนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ กล่องนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นชุดกรรมการนะครับ จะสร้างไม่เยอะนะฮะ พอดีผมจำจำนวนไม่ได้นะฮะว่าเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาดูในรายละเอียดของ ตัวพระเครื่องกันสักนิดนะครับ เอาสีที่มันไม่ค่อยสะท้อนดีกว่านะครับ เอาสี นี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ ขนาดก็ รู้สึกจะประมาณสัก 4.8 เซนนะฮะตามไซส์มาตรฐานนะครับ แล้วก็จะมีหมายเลข ยิงเลเซอร์อยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับ โค้ดตรงนี้ก็จะเป็นครุฑเนี่ยนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัว พิมพ์นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นองค์พ่อนั่งประทานพรอยู่นะครับ มหาราชลีลานะครับ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะแท่งทอง เยอะเลย แล้วก็มีเงิน มีพญานาคอยู่ด้านหลังนะครับ หนาประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นครุฑนะฮะ ซึ่งอาจารย์วราท่านเก่งเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นพญาครุฑล้อมด้วยพระราหู8ตนนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะเหมือนกันนะครับ ทุกเนื้อนะครับ นี่นะฮะเนื้อขาวก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ มีหมายเลข นี่นะครับ นี่มีโค้ดพญาครุฑกดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อดำนะครับ เห็นไหมหมายเลขจะอยู่ด้านขวานะฮะ ใต้ตรง เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นหมายเลขนะครับ อันนี้จะขึ้นฟ้านะ เก็บมานานนี้เพิ่งเปิดครั้งแรกในรอบเกือบ10 กว่าปีนะครับ อันนี้เป็นว่านเหลืองนะครับ ก็จะขึ้นคราบแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ฮะสวยงามนะครับ ออกแบบสวยมาก ใครที่ชอบรุ่นโคตรเศรษฐี ผมว่าถ้าหาไม่ทันเนี่ย รุ่นนี้ก็ น่าเก็บมากๆนะครับ รุ่นหนึ่งเลยแหละ เพราะว่า อาจารย์วราท่านก็เก่งเรื่องพญาครุฑนะฮะ คือได้ทั้งองค์พ่อได้ทั้งพญาครุฑในเวลาเดียวกันเนี่ย เหมือนกับเอาสองสิ่งมารวมกันนะครับ เหมือนที่ท่านบอกไว้นะครับ เนี่ยนะฮะในตัวโบชัวท่านก็จะบอกไว้นะครับว่า มีครุฑนะฮะแล้วก็ให้ความหมายต่างๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งอมตะอำนาจที่ทรงบารมีและมีชัยชนะเหนือทุกสรรพสิ่งนะฮะเนี่ย ยาครุฑนะครับ ดูนะฮะมวลสารเหล็กไหลขาว นี่ฮะเพชรครุฑมหาลาภ นี่พระเกศาเหนือเกล้ามหามงคล เนี่ยพระสามณีเนี่ยครับ พระธาตุทองคำโอ้โห เยอะครับผงอิสิเจ นี่นะเทพพันตาหินทิเบต นี่นะว่า108หิน เนี่ย สุดยอดของมวลสารกันนะครับเนี่ยนะ ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองหามาใช้ดูนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้นะครับ ทรัพย์หมื่นล้านของหลวงพ่อวราวัด โพธิ์ทองบางมดนะครับ วันนี้ผมก็คงประมาณสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อน ไม่เยอะมากนะครับ เวลาประมาณนี้กำลังดีนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เนี่ยนะฮะกล่องก็จะเป็นผ้าไหมยางหรูเลยนะฮะ ยุคนั้นน่าจะราคาเอาการอยู่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ